สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสานามบุตร มาจากคณะการบัญชีและการจัดการสาขาผู้ประกอบการสมัยใหม่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิชยาศรีบุญราช มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ชมวิวทิวทัศน์ ฟังเพลง หาของกินสำหรับนิสิตมมส และก็สำหรับคนในจังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ
แก่งเลิงจานค่ะ
ไปะเราไปกันเลย
งั้นไปกันเลย ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงแก่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
อุ้ยน่ารักมาจับดูเลือกรู้คนมากอันนี้อะไรเราอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมแก่งนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านกับข้าวค่ะ ขายแบบกับข้าวทั่วไปเลยค่ะ แต่ที่สำคัญคือเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือ
กะเพราหมูกรอบนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสั่งอาหารนะคะ เพราะว่าเราหิวข้าวมากนะคะตอนนี้
หิวมาก ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เดือนก่อนค่ะ
มากมากค่ะ
แต่ว่า
เออ
เมนูเด็ดที่นี่ก็คือ
เอา เอากะเพราหมูกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราเพิ่งสั่งกับข้าวไปนะคะ
เราจะขอตัวไปรอกับข้าวก่อนนะคะ ลองลองชิม
นี่ค่ะหมูกรอบ เห็นไหมคะ แล้วก็วัสดุของเรานะคะที่เราใช้เป็นกระดาษที่ย่อยสลายได้ค่ะ เป็นกระดาษชานอ้อยนะคะ ให้น้องๆได้สบายใจในการรับประทานว่าไม่มีสารเคมี โอเค
ไม่เก็ตมุกเลย
นี่อะไรเป็นคนเลยคือได้ซื้ออย่างนี้บอกซื้ออย่างเดียว
ไม่อันนี้แซ่บ
แบบนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนร้านอาหารร้านขายของ
นะคะ
ปกติก็จะมีที่นั่งนะคะ แล้วก็ปกติจะมีดนตรีค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเพราะว่าฝนตก แล้วก็จะมีให้เช่าจักรยานนะคะ ไว้ขับชมบรรยากาศรอบๆแก่งเลิงจานค่ะ ว่าปั้นเล่นไหม
ปานอ้อมบ่ ซื้อน้ำมาแต่ไหนครับ
ร้านนี้ค่ะ อยากปั่นจักรยาน ไม่อันนี้เขาพูด ไปอีหลีไป
ม่วนบ่ครับรู้สึกรู้สึก
สมใจละ
ตอนนี้ก็ขอจบการนำเสนอคลิปสถานที่ท่องเที่ยวแก่งเลิงจานมาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ